ตบมือแปะแปะ เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาเอามือปิดปากรูดซิป ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างแล้วนั่งสมาธิ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณ kru fahfy อีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วย สัตว์เลี้ยงน่ารักค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้ก็คือ ที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณ kru fahfy จะขอทบทวนคำคล้องจอง ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ คำคล้องจอง สัตว์เลี้ยง เราจะอ่านคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบทั้งหมด สองรอบค่ะ คำคล้องจอง สัตว์เลี้ยง หนึ่ง สอง สาม สัตว์น่ารัก เด็กๆร้องทักสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ แมวหมา กระต่ายเป็ดไก่ ช้างม้าวัวควาย เป็นสัตว์เลี้ยงเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สัตว์น่ารัก เด็กๆร้องทักสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ แมวหมา กระต่ายเป็ดไก่ ช้างม้าวัวควาย เป็นสัตว์เลี้ยงเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทที่อยู่อาศัยของสัตว์ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทที่อยู่อาศัยของสัตว์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บ่อน้ำ บ่อน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ คุณ kru fahfy จะขอยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในน้ำ ได้แก่ ปลา กุ้ง เต่าค่ะ สอง กรง กรงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่นิยมเลี้ยงไว้ดูเล่นเพลิดเพลิน คุณ kru fahfy จะขอยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในกรง ได้แก่ กระรอก กระต่าย และก็นกค่ะ สาม คอก เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดใหญ่ คุณ kru fahfy จะขอยกตัวอย่างสัตว์ที่อยู่ในคอกมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ ได้แก่ วัว กระบือ แกะ แพะ แล้วก็หมูค่ะเด็กๆ สี่ เล้า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ขนาดเล็ก ได้แก่ ไก่ เป็ด ห่านค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของคนและสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้เฝ้าบ้าน ได้แก่ แมว แล้วก็สุนัขค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประเภทของที่อยู่อาศัยของสัตว์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บ่อน้ำ สอง กรง สาม คอก สี่ เล้า ห้า บ้านค่ะ สรุปนะคะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยง คือที่ที่สัตว์อาศัยอยู่นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy จะขอให้เด็กๆไปทบทวนความรู้ที่คุณ kru fahfy ได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย